สวัสดีครับ ผมแอดมินต่ายจากเพจ 3TI Studio นะครับ วันนี้เราจะมาทำคลิป Unboxing กันนะครับ โดยที่โมเดลที่เราจะมา Unboxing วันนี้ก็คือ Taurus Aldebaran นะครับ จากค่าย Soul Wing นะครับ มาที่สเกล 1:4 นะครับ อันนี้เพิ่งได้ของมาเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะครับ ก็เดี๋ยวเราเริ่มจากรีวิวตั้งแต่กล่องน้ำตาลข้างนอกนี้กันเลยนะครับด้านนี้ก็จะเป็น ข้อมูลเกี่ยวกับตัวละครนะครับ ก็คือจะมีบอกว่าจากเรื่องเซนเซย่านะครับ เป็นตัว Aldebaran นะครับ แล้วก็ สเกลอยู่ที่ 1:4 นะครับทำทั้งหมด 499 ตัวทั่วโลกนะครับ โดยที่ของเราจะเป็น running number ที่ 417 นะครับ แล้วก็ชื่อค่าย Soul Wing นะครับ สัญลักษณ์ของค่าย เดี๋ยวผมพลิกกล่องด้านอื่นๆให้ดูนะครับอีกด้านหนึ่งหนักนะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ของทอรัสนะครับ อันนี้คือจะ สัญลักษณ์นี้จะโชว์อยู่บนกล่องชุดเกราะของ Taurus Aldebaran ถ้าใครเคยดูแอนิเมชันจะจำได้นะครับ ด้านล่างจะมีชื่อ นี่รู้สึกจะเป็นชื่อของผู้แต่งเรื่องเซนเซย่านะครับ มาซามิ คุรุมาดะนะครับ แล้วก็โทเอะแอนิเมชันเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ ส่วนอีก2ด้านที่เหลือก็จะเหมือนกันนะครับ จะเหมือนกับ2ด้านกว้างกับด้านยาวเมื่อกี้ โอเค งั้นก็เดี๋ยวเราเปิดกล่องน้ำตาเลยนะครับ ดูว่ากล่องข้างใน มีอะไรบ้างนะครับ กล่องน้ำตาลก็จะเป็นกล่องขนส่งนะครับ อาจจะ
ภาพบูบี้หน่อยนะครับแต่ข้างในก็จะเป็นกล่องของ โมเดลอีกชั้นหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมพลิกตรงนี้ให้ดูก่อนกล่องใหญ่แล้วก็หนักมากนะครับ ก็ ต้องใช้แรงนะ
ด้านหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของตัวโมเดลที่อยู่ในกล่องนะครับ ตามรูปแบบที่เราเห็นตัว prototype กันไปเลย นี่จะเป็นรูป Taurus Aldebaran นะครับ ที่ยืน action อยู่นะครับ นี่เป็นกล่องด้านหน้า ทีนี้ ออกมาไงเนี่ย โอเคครับ ออกมาจนได้กล่องข้างใน ใหญ่มาก ไม่รู้ยังมองเห็นผมหรือเปล่านะครับ ดูเทียบจากขนาดกล่องกับขนาดคน ด้านนี้เราเห็นกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมพลิกด้านอื่นให้ดู ปึ๊บ ด้านนี้ก็ ด้านข้างจะเป็นโลโก้ของค่าย Soul Wing นะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกัน ส่วนอีกด้านหนึ่งของกล่อง ก็จะเป็น อีกหนึ่ง action นะครับของตัวละครตัวนี้นะครับ Taurus Aldebaran นี่ท่ากอดอกท่าประจำของเขาเลย ด้านหัวท้ายของกล่องจะเป็นสัญลักษณ์ของเซนเซย่าครับ แล้วก็ชื่อ ผู้แต่งกับ ชื่อค่ายเจ้าของลิขสิทธิ์ จะเหมือนกับตรงข้างหน้ากล่องน้ำตาลเมื่อกี้นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเปิดกล่อง ข้างในกันเลยนะครับว่า จะเป็นยังไงโหหนักมากไม่นึกว่าจะหนักขนาดนี้นะครับเหงื่อแตก
เปิดมาแล้ว ชึบ
ก็ยังเจอเป็น โฟมบุกอยู่ข้างในก่อนนะครับ แล้วก็สิ่งแรกที่เจอนี่เป็นซอง เป็นเหมือนใบ รับประกันของ Soul Wing นะครับ เดี๋ยวผม แกะดูก่อนว่ามันมีอะไร แกะไม่ออกอ่ะ ต้องอ่ะครับมาถึงชั้นในของ งานปั้นของเราแล้วนะครับอันนี้เป็นกล่องพลาสติกนะครับแล้วก็จะมีเป็น ตัวสายรัดนะครับสายรัดก็จะมีสัญลักษณ์ของ Soul Wing อยู่ อันนี้ผมกำลัง เล็งอยู่ว่าอันไหนเป็นด้านบนด้านล่างสักครู่ จากที่ดูแล้วคิดว่าด้านนี้จะเป็นด้านบนนะครับ อันนี้ตอนแกะต้องระวังนะครับเพราะว่า ถ้าเราเกิดเอาด้านล่างขึ้นมาเนี่ย ก็ ชิ้นงานมันก็จะติดอยู่ที่ฝาแล้วก็ร่วงลงไปแตกได้นะครับ นี่ต้องระวังเช็คก่อนเลยอันไหนข้างบนข้างล่าง โอเค รัดออกมาแล้วนะครับ ชิ้นแรกที่ เห็นตรงนี้ จะเป็น ลักษณะเหมือนฐานนะครับผมแกะดูก่อนว่ามันคืออะไร อ๋อจะเป็นฐาน หัวครึ่งตัวของ Aldebaran นะครับ วางไว้ก่อน ชิ้นส่วนจะไม่เยอะมากนะครับ มีทั้งหมดก็ เขามาซูมใกล้ๆไหม มี หนึ่งชิ้นที่เป็นตัวฐานแล้วก็ขานะครับ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวท่อนบนนะครับ ท่ากางแขน แล้วก็ อันนี้จะเป็น part อีก action หนึ่งท่ากอดอกที่ เอามาไว้เปลี่ยนนะครับ ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้จะเป็น part effect ด้านหลังนะครับ ตามรูปของ prototype เลย มีไม่เยอะนะครับ อันนี้เป็น สายไฟสำหรับไว้ต่อหลอดไฟกับฐาน โหของจริงตัวใหญ่มากครับ แล้วก็ จะมีเหรียญมาด้วยนะครับ เหรียญเป็นเหมือน ใบรับรองจาก Soul Wing นะครับ นี่ มาแล้วครับ คือถึง มาสรุปกันภาพรวมของงานค่าย Soul Wing นะครับ ตัว Taurus Aldebaran สเกล 1:4 มีทั้งหมด 499 ตัวทั่วโลกนะครับ ก็โดยภาพรวม งานการลงสีอะไรต่างๆ ก็โพสต์ หน้าของตัวละครก็จะเป็นไปตามมาตรฐานของค่ายลิขสิทธิ์เลยครับ ทุกอย่างตรงตามอนิเมะเป๊ะท่าอะไรต่างๆ คือเอฟเฟกต์จะใส่มาไม่มากนะครับ เน้นความ เหมือนสมจริงตามลิขสิทธิ์นะครับ แล้วก็ จะมีซองแล้วก็เหรียญแถมมาให้นะครับ ซองนี้ผมยังไม่แกะนะครับ เพราะว่า เก็บไว้ก่อน ก็ใครสนใจตัวนี้ก็ คอมเมนต์โพสต์ในโพสต์มาได้เลยนะครับ ว่า เป็นยังไงรู้แล้วเป็นยังไงรู้สึก ชอบหรือไม่ชอบอะไรยังไงนะครับ แนะนำติชมกันมาได้ในคอมเมนต์นะครับ หรือใครชอบตัวนี้ขายเลยนะครับ ทักมาได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ฝาก ติดตามผลงานของเพจเรานะครับ TTI Studio นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ว่า เดี๋ยวเราจะมีชิ้นงานอะไรใหม่ๆ ตัวละครไหนจากค่ายไหนมา รีวิวมา unbox ให้ได้ดูกันอีกนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ